ในยามรอบดึกรอบสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผมมีกิจกรรมดีๆนะครับ สวัสดีพี่ๆชาวสุราษฎร์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมชมในกองนิทรรศการภาพถ่ายนะครับ ที่นี่สุราษฎร์ธานีครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวกิจกรรมสุดท้ายนะ แจกหนังสือนิทรรศการภาพถ่ายนะครับ รวมรูปในนิทรรศการทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ท่านรองเอกพจน์นะครับ รองเอกรองนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนะให้เกียรติมาเยี่ยมเดี๋ยวจะให้ท่านเอ่อเล่นเกม กับผู้ที่มีความสนใจนะครับในการอยากจะได้หนังสือเล่มนี้นะครับ เอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับไม่มีขายในท้องตลาดนะครับจัดทำครั้งเดียว สองพัน เล่มนะครับมาแล้วไม่ทำเพิ่มนะครับ ต่อครั้งนะครับอ่ะท่านรองอย่าเดินหนีไปไกลมานี่เลยมา อ่ะไหนไม่ยังไปไหนแล้ว อ๋อ อ่ะสอบถามท่านรองเลยท่านรองครับป่านนี้ห้าทุ่มเลยไปไหนมาครับใส่กางเกงขาว
ก็ พอดีวันนี้เเราจัดพิธีสมโภชถ้วยพระราชทานนะครับของสมเด็จพระเทพที่
อ๋อครับ
ถนนเมืองถนนอำเภอครับถนนอำเภอโรงเรียนเมืองก็เพิ่งเสร็จ
ถนนอำเภอครับ เขาเพิ่งเสร็จนะ
ก็ยังไม่เสร็จครับไปทานข้าวมา
อ่ะดีครับ
ถึงแปลกใจว่าโอ้โห เกือบจะเที่ยงคืนแล้วยังมีคนชมนะครับ
ครับ เอาน้องๆพี่ๆก็ยังเข้ามานะฮะอ่ะเดี๋ยวผมมาหาหาผู้กล้าทั้งสองท่านดีกว่าเดี๋ยวมานี่กิจจะโอ้โหท่านอย่าโยนมากโยนพังเลยอ่ะเรียนเชิญเลยมามามาครับน้อง
หนังสือนี่เป็นหนังสือที่เทศบาลตั้งใจทำมากนะครับเป็นหนังสือที่นี่สุราษฎร์ธานี
มาอ่า อ่ะคุณพี่ยืนตรงนี้เลยน้องด้วยป่ะนะฮะเอายืนเลยอ่ะมาสองท่านชื่ออะไรคะ สิรินัท สิรินันสิรินันนะโอเคคุณพี่ครับ เอ็มสีถ้าผมทายนะฮะน่าจะเป็นนามสกุลทองหยอดหรือเปล่าครับ โอ้โหผมทายแม่นอย่างนี้ ท่านลองผมทายแม่นไหมเนี่ยอ่ะท่านลองหาคำถามเลยดีกว่าง่ายๆ
ถามว่าเข้ามาอยู่ในเข้ามาดูนานอย่างเนี้ยดูท่อทั่วดูทั่วอย่างยังไม่ทั่วเหรอครับจริงๆผมอยากได้รูปนะ ผมอยากให้ช่วยหารูป
รูปอะไรครับท่าน
หินตา ช่วยพาท่านสมาท่านประธานจัดที่ท่านประธานจัดงานนี้นะครับ
อ่ะ
มาหาหินตาให้เจอแล้วก็
อ่ะ เดี๋ยวมาอ่ะ
มารับหนังสือ
อ่ะพี่ไปเดี๋ยวน้องสีนันยืนก่อนนะอ่ะหินตาอยู่ไหนจ๊ะ ขณะนี้พาผมมาดูหินตาอ่ะบอกผมว่ามางานนิทรรศการภาพถ่าย ไม่มีนะ เอาอะไรก็ได้ที่เป็นหินแล้วกันหินใหญ่ๆหนึ่งหินน่ะ อ่ะ หินใหญ่ๆหนึ่งหินน่ะ
หาหินตาไหนฮะ
อ่ะหินใหญ่ๆหนึ่งหินน่ะอะไรก็ได้
คนถ่ายรูปที่ถ่าย
นี่ผมผมเวียนจะครบรอบแล้วนะ อ่ะยังหาไม่เจออยู่อ่ะ ในหินในหินมาเอา อ่านะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใกล้หมดเวลาแล้วครับผู้เข้าแข่งขันเราวันนี้หาหินอยู่นะครับหินอะไรเอ่ยเอาพี่ดูซิกมั้งดิซิกซิก ไอ้พวกมูลอ่าหินอะไรเอ่ย ไหนฮะไหนฮะเอาเอาเอา เอาใช่หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ ทางนู้นครับทาง
นี่คนสุคนสุราษฎร์หรือเปล่าหาหินตาเจอไหมครับเนี่ย
เอาสี เอา โอ้ยท่านโอ้ไม่ฟังซิกเลยฟังซิกน้อย
มีหินตาด้วยเหรอพี่
เอา นะ
ดอกสีเหลืองเนี่ย
เห็นยังครับเห็น
หินตาหินยาย
เห็นยังครับ ไหนครับ แล้วไหนหินตาหินยายโอ้โห หายากไหมหายากไหมครับ
โอ้แม่งผมยังไม่รู้เลย
อ้าวเดี๋ยวไป
เอารับมอบ
ว่ามีด้วยเหรอ
ที่ที่สุราษฎร์ธานี
มาโกอ่ะเอาเดี๋ยวอีกท่านหนึ่งก่อนเดี๋ยวให้พ่อทีเดียวก็พ่อเลยอ่ะเจอละกว่าจะหาหินตาหินตาไปซ่อนอยู่ในหยดน้ำของดอกไม้ โอ้โหเกือบจะให้ผมพลิกทั้งนิทรรศการเลยนะเนี่ยผมก็เดินจนเหนื่อยเลยอ่ะมาน้องสีนำดีกว่าอ่ะคำถามเอาพี่มาทางนี้พี่ครับ
ช่วยหาภาพที่เป็นการชักลากพระทางน้ำนะครับกลางคืน
อ่ะ
เป็นของวัดวัดหนึ่งซึ่งมี
อ่ะ
คนสามคนนะ ยืนอยู่ข้างเรือพระ คนช่างภาพถ่ายภาพขึ้นมาได้กำลังรำอยู่
อ่ะ อ่ะ ท่านท่านอ่าคำถามท่านคือ หา
เรือพนมที่มี
เรือพระ ที่มีคนสามคนอยู่บนเรือเวลาค่ำคืนนะเรือพนมพระนะเรือกลางคืนอ่ะเดินเลยเนาะ
หาเลยครับ
ติ๊กตอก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  ค่ำคืนแล้วก็ยืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจลมหนาวท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเขาและทุกราตรีกาลเป็นทอทหารคนทนหาเจอยังน้องโอ้โหหายากมากเลยโอ้โหมีซิกมีซิกอะไรเขาให้เล่นเกมไม่ใช่เล่นเล่นซิก อะอะไรนะใช่หรือเปล่า ฮะ วัดอะไรบอกอ่านชื่อด้วย
วัดอะไรครับวัดอะไร
วัดอะไรครับ ชื่อวัดอะไรครับ ดังๆครับ
วัดบางพลา
โอ้วัดบางพาถูกต้องไหมครับเดี๋ยวไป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 หาท่านท่านท่านอ่ะ
วัดมาถูกต้องครับถูกต้องเชิญเลยครับมารับรางวัลครับ
อ่ะวัดบางพาโอเค แสดงว่าเป็นคนที่ตั้งใจดูภาพมากเลยเพราะว่าคำว่าวัดบางพาเนี่ยมันซ่อนลงไปในนู้นเลยนะ อ่ะ อ่ะท่านลองมอบเลยครับ อ่ะสองท่านผ่านไปนะครับ
ต้อง
ในกิจกรรมค่ำคืนนี้
เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกเล่นสุดท้าย
โอเคขอบ น้องและพี่ทั้งสองนะครับขอบคุณมากนะครับที่ร่วมกิจกรรมสนุกๆอ่ะยังอีกท่านหนึ่งครับยังยืนรู้สึกว่าพี่เขานี่แหมกางเกงขาวเสื้อสีฟ้าเลยมามาท่านเลขาวันชัยนะอ่ะเดี๋ยวให้มาหากิจกรรมแต่อย่าเอากิจกรรมแบบเมื่อวานมันหาไม่ได้ไม่มีใครเอา
อันนี้ผมตั้งใจไปแล้ว
อ่ะโอเคอ่ะขอ
ได้พูดเลยเนี่ย
ขอผู้กล้าเลยไหมหรือว่าจะเดินไปหาผู้กล้า
ผู้กล้า
อ่ะ
เล็กตรงนี้
ตัวเล็กไม่เอาตัวเล็กหนีเลย
มาให้เร็ว
อ่ะอ่ะนี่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 เอาครับขอผู้กล้าหน่อยครับมาเลยครับเดี๋ยวจะมอบหนังสือดีๆให้นะครับมาเลยครับกี่ท่านก็ได้ครับมาเลยครับ
เล็กมาเร็วเสื้อเขียว
เอามาเลยครับมาเลยครับมา เอานับหนึ่งถึงสิบถ้านับครบสิบปั๊บให้อีกห้าร้อย ห้าร้อยขีดห้าร้อยขีด
หนังสือนี่หนังสือดีนะ
เอามาเลยครับ นะฮะมาร่วมกิจกรรมมาลูกสาวมาอ่ะโอเคมายืนตรงนี้เลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่เขาไม่กัดเชื่อคุณนะ
มาดูนะมาดูมาดูภาพนานเนี่ย
อ่ะชื่ออะไรคะ ชื่อฟ้าใส โอ้โห หามาทั้งชีวิตแล้วชื่อฟ้าใสพี่ชื่ออะไรรู้ไหมมืดคืน น้องฟ้าใสคะ เรียนที่ไหนคะ โรงเรียนอนุบาลจังหวัดเมื่อวานผอมาผอชื่ออะไร แล้วผอชื่ออะไรผอโรงเรียน
ถูกถูกถูกแล้วถูกตอนนี้รักษาการ
รักษาการอยู่
ไม่รู้ตอนนี้เป็นนะฮะโอเคครับ ใช้ได้ใช้ได้เอาคำถามมาเลยครับ
เข้ามาเข้ามาดูนานเข้ามาดูนาน เพิ่งเข้ามาดูนานเนี่ย เข้าดูทั่วหรือยัง ทั่วแล้วไปหา ปลาเค็มที่เกาะสมุยเนี่ย
อ่ะภาพไหนที่มีปลาเค็ม
ปลาเค็ม
อ่ะเดินไปชี้เลย
ปลาเค็มที่เกาะสมุยเขากำลังตากปลาเค็ม
อ่ะปลาเค็มเอาครับติ๊กตอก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 ใช่เหรอปลาเค็ม
ปลาแสบ
นี่มันปลาตากแดด
นั่นรู้ได้ยังไงว่ามันเค็ม
กินกินเอาเอาลองชิมดูเค็มไม่เค็ม เค็มไหมอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะแล้วเป็นเนี่ยเอาเอาเดินเดิน
ถูกต้องแล้วครับ
เอาถูกต้องแล้วเอา
ครับ
อ่ะ ไปไปดูไปมอบรางวัล
แสดงว่าน้องเขาดูจริงนะ
ดูจริงดูจริง
พอเดินมาเขารู้เลยว่าอยู่ตรงไหน
ใช่ใช่อ่ะไป
หรือว่ามีคนส่งซิก
อ่ะมา มอบหนังสือเอาน้องยืนมอบหนังสือให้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 เลขาเลยเอาเอา อ่ะรับมอบหนังสือด้วยค่ะ มองกล้องเลยครับ น้องฟ้าใสยิ้มจ้ะหนึ่งสองสามยิ้มเลยนะยิ้ม โอ้โหยิ้มสุดตัวเลยขอบพระคุณมากน้องฟ้าใสขอบคุณมากตั้งใจเรียนนะลูกนะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เอาลายเซ็นด้วย ลายเซ็นที่แพงนะลูก เอาลายเซ็นไหม เอาเหรออ่ะมาเลยพี่จะเอาจัดให้มาหาพี่คนนี้เลยให้พี่คนนี้เป็นคนเซ็นให้รูปไหนที่พี่เขาถ่ายอ่ะดูดิให้พี่เขาเซ็นเลยเนี่ยพี่คนเนี้ย พี่คนนี้เป็นคนถ่ายรูป
น้องชื่ออะไรครับ น้องฟ้าใส
ครับยินดีต้อนรับนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับเข้าสู่นิทรรศการภาพถ่ายที่นี่สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ยินดีผู้สนับสนุนรายใหญ่เราเลยนะครับน้ำดื่มช้างนะครับพี่ธวัฒน์ด้วยนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่ธวัฒน์เลยนะครับมาร่วมกิจกรรมเรานะครับกิจกรรมเราจะดึกยังไงเราก็ยังเล่นนะครับสวัสดีครับพี่ธวัฒน์ ได้ได้ขอบคุณน้องฟ้าใสนะคะขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวขอผู้ร่วมกิจกรรมเลยครับหนึ่งท่าน อ่ะมาหนังสือนะครับช้างนะครับสนับสนุนนะครับ ปีหน้าจัดเต็มกว่านี้อีกนะฮะหนังสือนี้ไม่มีขายนะครับตามท้องตลาดนะครับผู้ใหญ่ก็ได้นะครับมาเลยครับหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวให้พี่ธวัฒน์เล่นเกมละเกมหนึ่งนะ
ได้ได้ได้
นะเอามาเลยครับเอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมว่าง่ายๆเลยดีกว่า ใครมีเหรียญบาทในกระเป๋ามากสุดมารับรางวัลจากพี่ธวัฒน์เลยนะครับอ่า ง่ายดี เหรียญบาทเลยอ่ะใครมีเหรียญบาทเยอะมาเลย เอาง่ายๆเลยอ่ะเหรียญบาทมีไหม ไม่ได้เหรียญบาทเยอะสุดอ่ะ ไม่ได้เหรียญบาทมีไหมครับกิจกรรมง่ายๆนะครับมีเหรียญบาทเยอะสุดมีไหมครับเอาเดินมาก่อนเลยครับอ่ะผมให้เวลานิดนึงเอาถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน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  เอาใครมีเหรียญบาทเยอะสุดมาเลยครับมาได้เลยนะครับมารับรางวัลเลย เอาใครมีครับ จำไว้ก่อนจำไว้ก่อนห้ามห้ามนับห้ามนับเอาเอาออกมาแล้วห้ามล้วงแล้วเอาออกมาแล้วห้ามล้วงเอาเอาออกมามีไหมครับเอาเอาทีมงานดูหน่อยนี่ใครมีเหรียญบาทเอามีไหมครับเอาเอาพี่มีเหรียญบาทแล้วเหรอ
ไม่มีหลอก
อ่านะเอามีสองท่านหรือกี่ท่านมีไหมครับเอาสองท่านเอา
เดี๋ยวพี่วัดก็มี
เอาพี่วัดก็มีอ่าก็มากกว่าพี่วัดนะอ่า ล้วงทีเดียวนะเอาเหรอเอามีมีหรือเปล่าครับ ไม่มีเอาสองท่านเอาโอเคเอาเดี๋ยวผมขอให้อ่า ท่านเลขาท่านเลขานับข้างนึงเอานับ เหรียญบาทอย่างเดียวนะเหรียญอื่นผมไม่ให้นะเอาเหรียญห้าหล่นมา
หกบาท
หกบาทอะไรท่านเลยครับ เอาแต่เหรียญบาทนะ
สามบาท
สามบาทเห็นฟักออกมาเป็นกำ
เหรียญห้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อออกมาแล้วนะครับ
บาทเดียว
เมื่อเมื่อออกมาแล้วนะครับพี่ธวัฒน์ก็ใจดีบอกว่าแต่เดี๋ยวให้ทั้งสองคนเลยคนละเล่มเอาเดี๋ยวมอบทีละเล่มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนชื่อพี่อะไรครับ พี่เพ็ญศรีอ่ะ
มาจากไหนครับพี่มาจากไหน
อ๋อท่าช้างคนบ้านเรา บอกคนมาแมนบอ แมนบอ
โอ้คนนี้ไหม
อู้อู้อู้กำเมืองได้บอ
เอออู้อู้หน่อยอู้มือหน่อย
โอเคโอเคไม่เป็นไรพี่เป็นสีอ่ะพี่อีกท่านนะชื่ออะไรครับ พี่ปุ้ยนะคนที่ไหนครับ ที่นี่ที่นี่สุราษฎร์ใช่ไหมอ๋อ ตบมือด้วยโอเคฮะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เพนสีก่อนหนึ่งเล่มอ่ะอ่ะตากล้องตากล้องเอาพี่หนุ่ม
นี่เขาเบิ้ลแล้วนะเนี่ยนะ
เบิ้ลเบิ้ลเลย
นั่นเนี่ยมีเรื่อง
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ อันเดี๋ยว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 อันที่ให้คือให้ไปอันอันอันนั้นให้โชว์ อ่าโอเค
จัดไป
อ่ะหนึ่งเล่มหนึ่งเล่ม มอบไปแล้วหนึ่ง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 อยู่ที่
ไม่ใช่ที่เมื่อกี้ของเขาได้ไปแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
อ๋อนี่ของเขาได้
มาจากไหน
อันนี้มาเล่นเล่นเกม
เอา มาจากไหนไม่ได้เอาเอามามามาเอาพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยอ่ะมา
เมื่อกี้ก็ที่ถามเขาหาหินตาไงคะเนี่ย
อ่ะ
ที่นี่สุราษฎร์ธานี
แล้วไม่บอกว่าซ้ำห้ามซ้ำ
อันนี้ต้องเก็บไว้ดีเลยนะครับ มูลค่า
โอเคนะครับไม่มีขายนะครับ
ไม่มีขาย
นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ธวัฒน์ด้วยนะครับ นะฮะตามสะดวกนะครับรถไฟเสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
ส่งมากี่ ส่งมากี่ภาพ สี่ห้าภาพ
นี่จอดรถกำลังวิ่งหรือจอดนะเนี่ย กำลังวิ่งเลยนะ
ถ่ายมาหลายรูปครับแล้วก็เลือกมา
อ๋อ
ถ่ายที่เดียวกันเนี่ย
คนไหนถ่าย
ไม่มีรูปเดียวเลย ดูชัดๆนี่จะดูใหญ่